ข้าพเจ้านายอนุวัฒน์ พรหมสิงห์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์กัมปปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป <coughs> บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตราคัญชตุเทวตา สัตธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสกโมกทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเตจะคาเมตันดุวนาคหเนเคหวตุมหิเขเต พรุมาจยันตุเทวาชารธารวิสเมยกะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเชนะโสถีเมโหนตุสัพพตา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา <coughs> บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอา ทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายสัพพปานินัง ปูเรนตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวาเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปูเรนตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวาเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายสัพพปานินัง ปุเรนตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวาเชนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา <coughs> บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกเบกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวารตหันเตหิทัสสหิจโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจยันนุนามยัมปิเยนะ อัตโขจตุนังสุ สุทธาวาสกาอิกังนางเทวานังเอตาตโหสีอยังโคภควาสเกโสวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนะสิติงปาจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวารตหันเตหิตาสหิจโลกาตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจายันยุนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามิติอาตโคเทวตาเสยตาปินามาภารวาปุริโสสัมมิสิตังวาปาหังปาสาเรยปาสาริตังวาปาหังสัมมินเจยะเอวะเมวาสุตตาวาเสสุอเทเวสุอันตระหิตาภะคะวะโตปะระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธัมมสมยังคากติตาเยวะอปราชิตสังกันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตตาภิโกสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมากังสุสารติวะเนตานิคาเหตวาอินตยานิรังคตะ ราคันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตบาปริคังอินตะขีลังโอหะจมเมชาเตจรันติสุตตาวิมลาจากขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตกมิสันติอปายภูมิงปะหายมานุสังเทหังเทวะกายังปุริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทเสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยตาปิไมหังเอตาระหิอาจิกยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเตสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสตุกังมานะสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมบันเตติโขเตภิกขุภควโตปาจโสสุงภควาเอตัทโวจาสิโลกมโนกาสามิยัตถะคุมาตติสิตาเยสิตาคิริตปรังปหิตาตาสมาหิตาปุตุสีหาวาลันสีนาโลมะหังสาภิสัมพุโท โอทาตมานัสสาสุตาวิปัสสนมะนาเวลาปิญโยปาจาสเตยตวาวเนกปิลวัตเว ตโตอมันตยีสัตตาสวเกสารเนระเตเตวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตัปปมากรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสัตตมัตถคุงสหสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานมัตถคุงอเปเกนันตมัตถคุงทิทาสัพพะผู้ภาหงตันจะสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานันจากุมาตโตมันตยีสัตตาสาวเกสารเนระเตเตวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอโนปุปโสตัสสะสหสาวยขากุมมากปีลวัตวาอิติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาหิมวตายคานานาตวานิโนอิติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานา อาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาธาคิราติสหสายคานานาตวานิโนอิติมันโตโชติมันโต วันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสมิตาปัญจสตายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาหิโกเวปุรัสสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชาหิโกโสปะคัสสมิติงวนังปริมันจาติสังราชาตาธาราโทปัสสาสติการตบานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตาปิตัสสะปะหังโบอินทนามามหปลาเยติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังตากินันจาติสังราชาวิโลโหตปสาสติอุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตาปิตัสสะมหาโบอินทนามามหปลาเยติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาติสังราชาวิโรปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตาปิตัสสะมหาโบอินทนามามหปลาเยติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาติสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตาปิตัสสะพหังโบอินทนามามหปลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาติสังตาธารโถทักขิเนนามิโลหโควิโรเวนะปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทลมานาทังสุวเนกปีละวัตเวเตสังมยาพิโนทาสะอาคูวัจจานิกาสตามายากุเตนตุวิเตนตุ วิภูโตวิภูจะวิภูโตสหจันตโนกามะเสโทจากินนุมันโดนิมันตุจาปนาโตโอปาปัญโยจาเตวสุโตจามาตเรจิตตเสโนจะคันทโพนาโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวาติมปโรสุริยวาจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหาราชุเพโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัสกาสัมภรัต สัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิ <coughs> ยามุนา ยามุนาตถารัฏฐาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุตจักโคเวหายสาเตวนามาจปตาสุปันติตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเกมมกาสิพุตโตสันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุปุตตังชิตาวชิรหะเทนะสมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวาเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญจามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปาจิติสุติจิตาปหาราโทนโมจิสหาสตัญจปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาปริงเสนังราหุปตามุปากมุงสมโยธานาในปตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตทัสตากายสเปนานาตวานิโนเอติมันโตโชติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมนังเวียนโทจะเทวาสหาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตานาคตานิปุรากิตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปเรนตโตตเสเตตตตากายสเปนานาตวานิโนเอติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาโคสหภูเทวาชารามาเคสิคาริวะอเรตกาจโลชาจะ อุมภาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยารุจิราอาคุอะทาโควาสเวสิโนสเตเตทัสทากายสเปนานาตวานิโนเอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมนามานุสามนุสุตมาทิตาปตุสิกาอาคูอาโกมโนปตุสิกาอะทาโคหารโยเทวาเยจาโรหิตวาสิโนปารมามหาปารมาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตทัสทากายสเปนานาตวานิโนเอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังโสกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสตามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทะนายังอาชาปชนโนโยติสาอภิวัสติตเสเตทัสถากายาสเปนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาดุสิตายามาถาตกาจยสสิโนสัมพิตการามาเสถาโสเสนามาจะอาสวานิมารติโนอาโกอะทากูปรณิมิราตเสเตทัสถากายาสเปนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสพเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคัญยุงเยจันเยจติสาสหะปวุตตชาติมาขีลังโอทาตินานมาสวังทะเขโมคะตรังนาคันจังตังวะอสิตาสิตังสุพรหมาปรมาโตจาปุตตาอิติมโตสหสนังโกมาโรติโสจาโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพมเพตเตอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยาสสิโสทเสตะอิสระอาคูปเจกาวาสวัติโนเตสัญจมาจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสากันหาธมันติยังเอตคันตถะมันตถะราเคนะพันธมัตโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุจิตาโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยีปนินาตระมหาชะสารังกัตวานเพลบังจะตาปาวุสโกเมโททนะยันโตสาวิสุโกตถาโสปจุทาวติสังกุตโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสตาสวเกสารเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเกหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชยวง สัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจตตุโลกาคัมภีรักขกาสมุตาภูตุงคังคาจะสัพพรหมชัยยาประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิอุตติอุตติมนาทีนาทีชยชยกคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนนาเมรุละจะพลนอละชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจพูตกาลีชยชยตุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณนมุขสาตา ชยชยจัมปาทินาคกุลคันโทชยชยคัจฉคนนตุรงสุกระภูชงสีหพยคติปาชยชยวรุณนมุขยาตาจิตชิตเสนาเรปุณสุติโนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเรสุตาสุชยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังคระรัจจาปวะเกชยชยวรุณยาเคชยชยรักเสสุรพุทธเตชาชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาติลาสานใจชยชยปาทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรัมมาสุรโคชยชยนาโควิรุณหโวิรูปโคจันติมารวิอินโท จะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปชุนโหกุมาโตทัตรัตโกอัตตารสมหาเทวาเสทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสปาโล จะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพติมันเดปโมติตาชัยตถาพระมคณามหิสิโนชโยเปพุทธสะสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพติมันเดปโมติตาชัยตถาอินทคณามหิสิโนชโยเปพุทธสะสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพติมันเดปโมติตาชัยตถาเทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพติมันเดปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพติมันเดปโมทิตา ชัยตถานาคคณามหิสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพติมันเดปโมทิตาชัยตถาสุพรหมคณามหิสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันตวัตตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชัยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสโหติตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานาลปัตตเตปทาขิเน เตอัตตรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตา โหทาสหาสเพหิยาติพีสุนันตัวโพนตัวเยเทวาอัสมิงธานีอติคตา อโรคาสุขิตาโหทัสสหสเปหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงธานีอติคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาระขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพโปเรนโตมโนรธายุตตากาเรปวาสัตโตวสังวสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนกนากปินกปินทิกาสาอาราเมตตะโกภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปาตเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนเต บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนาวะขเมยนาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปะตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปานันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิตามโนปลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวากิจจมาตาปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครเล่าจะล่วงรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเบภัตเตกราโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า เป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจคณะ ปัจจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามเรตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ <coughs> มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตรงชีวิตังเมอานิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณจุนโต อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงคารังอิวะ ประดุจว่าดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทังหาประโยชน์มิได้ อานิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันเต ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจามาเรงสุจามริสเร สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเตวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <coughs> บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันโต สุนันโตโพนโตเยเทวะอัสมิงทาเนอา อธิคตาทีคายุกาสตาโหนโตสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต มาตาปิตาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพยาติกาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพพาอาสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามะตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปทะเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชาราภูชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานินญาณิกังธัมมวรังปจิตเตสัพเพปีทุกขสากโรนตุสังขายัมธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคราสังโฆโหตุสมาโควะอัตถายาหิตายจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมมะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวสตุวุติปายายสัตตานังสมิทังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอรชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังเทมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิตุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายาไลสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สาธุ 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 ขออนุอานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยจากอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาต่อไปเถิด